สวัสดีครับวันนี้ ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวีสำหรับวันนี้จะเป็น พลาสม่า สี่สิบสาม นิ้วครับรุ่น พี เอส สี่สาม เอฟ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอ อาร์ ครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กทดลองดู ครับเนี่ย ปกติไฟจะต้องโชว์ standby จุดนี้ครับ นี่ ทีนี้ปก รู้สึกว่าจะเป็นไฟแดงกระพริบนะ เดี๋ยวเราจะรื้อเช็คดูว่ามันจะเสียที่ตัวไหนครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมา ก็จะ เห็นเป็นมีสามบอร์ดหลักๆครับสำหรับรุ่นนี้จะมี ตัวเจ้า supply supply รุ่นนี้จะ มีบอร์ด X อยู่ จะมีบอร์ด X อยู่ด้วยครับสำหรับรุ่นนี้จะมีบอร์ด X อยู่กับ supply ติดกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เมนบอร์ดนะ อีกบอร์ดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือบอร์ด Y อันนี้จะมี Y buffer เนี่ย Y และ Y buffer จะอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ย เนี่ย ก็ X อยู่กับ supply เดี๋ยวเราจะ ตรวจเช็คดูก่อน อันดับแรกเลยสลับพลาสมา เราต้องเช็คดูก่อนว่าไฟ วี เอส มันอยู่ตรงไหนนะฮะ เนี่ยเห็น วี เอส นะฮะตัวนี้นะฮะเนี่ยดูดูจากอ่า เนี่ยเขาจะเขียน เนี่ยเขาจะบอกเราว่าไอ้หนึ่งไฟสิบห้าโวลต์อันเนี้ย สองเป็นเก้าเนี่ยสามสี่ห้า หกหกก็คือ วี เอส อ่านะ อ่าสำหรับ วี เอส เราจะรู้ได้ไงว่าไฟกี่โวลต์อ่าเราก็ดู อ่าเนี้ย เขาก็จะเขียนบอกไว้เนี่ย ประมาณสองร้อยแปด เดี๋ยวเราจะวัดจุดนี้เทียบกับกาวดูก่อนครับวัดโอห์ม อ่าวัดโอห์มดูก่อนว่า เทียบกับกาวว่ามัน ถึงกันไหมนะฮะ แล้วก็เอามิเตอร์ตั้งที่ R คูณหนึ่งนะ R คูณหนึ่งก็เอาสี R ดำ ดำจับกาวไว้ฮะใส่โครงตรงไหนก็ได้ฮะใส่โครงตรงนี้ก็ได้ นะ แล้วก็วัดเทียบดูว่ามันจะช็อตไหมนะวัด ขึ้นนะฮะอ่านี่จะขึ้นใช่ไหมครับ อ่า พอเราสลับ จะต้องไม่ขึ้นนะ อ่านี่โอเคฮะ อ่าคือเบื้องต้นอ่าเบื้องต้นคือไม่ช็อตอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูว่า ไฟมันออกมาไหม ก็จะได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าโวลต์นะ นะ อ่าเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เราจะวัดไฟจุดนี้นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ ดี ซี ก่อนนะตัวนี้นะ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาได้สองร้อยแล้วก็จะสวิงลงเห็นไหมครับ ปกติมันจะต้องค้างอยู่ เนี่ย เนี่ย ไฟตัวนี้จะสวิงลงเห็นไหมครับ อ่า ดูไฟอีกจุดสิบห้าโวลต์ สิบห้านี้ปกติฮะเพราะว่าสิบห้าตัวนี้มันเอามาจาก supply อีกชุดหนึ่งนะ นี่ นี่ นี่สองร้อยห้าอ่าสองร้อยนี่ วี เอส แสดงว่า วี เอส ตกก็ จะต้องมีปัญหาที่ บอร์ด Y นะฮะ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ ทุกครั้งต้องถอดปลั๊กก่อนครับ เดี๋ยวเราจะถอด บอร์ด Y ออกมาเช็คดูก่อนว่า มันมีตัวช็อตไหมนะครับ แล้วก็ถอดเลยฮะ วิธีถอดสายแพรจอตัวนี้นะ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นนะเนี่ยดันขึ้นมาเห็นไหมครับ ดันขึ้นมาทุกตัวนะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ถอด แล้วก็ค่อยๆถอดออกมา เห็นไหม เนี่ย ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็ถอดน็อตออกทุกตัวเลยครับ นี่ ยึดน็อตออกมาแล้วก็ ถอดออกมาเดี๋ยวเรามาเช็คดูข้างนอกครับ หลังจากที่เราถอดออกมาฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีพวก ไอ จี บี ที เรียงกันอยู่เนี่ยจะมี ไอ จี บี ที แล้วก็มี ถ้าสองขานี่จะเป็นไดโอดถ้าสามขานี่เป็น ไอ จี บี ที นะ แล้วก็เช็คดูว่า ไอ จี บี ที นี่ช็อตไหมนะ แต่ละตัวนะเบื้องต้นนะ ปกติถ้าช็อตแล้วก็จะช็อตขาอ่านี่ฮะ ขาสองกับขาสามเนี่ยถ้าช็อตนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะวัดดู เบื้องต้นว่ามีตัวช็อตไหม พอพลิกออกมาเนี่ยก็จะเป็นสองขาเนี่ยที่เราต้องวัดนะนี่ ของแต่ละตัวนะจะเป็นขาสองขาสาม เราก็ตั้ง R คูณหนึ่งเลย พอวัดเบื้องต้นก่อนนะ มันต้องมันต้องขึ้นด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะไม่ขึ้นนะอันนี้ขึ้นใช่ไหมครับนี่ พอสลับข้างไม่ขึ้นนะโอเคนะเนี่ย เนี่ย สลับ อันนี้อันนี้ไม่ขึ้นเนี่ย เนี่ยพอเบื้องต้นก็ไม่ช็อตแต่ อ่า อีกสองตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ถ้าสองขาแบบนี้ก็จะเป็นไดโอดนะ มันจะขึ้นด้านหนึ่งนี่ขึ้นด้านหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ igbt ก็วัดอีกขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไดโอด ขึ้น ไม่ขึ้นก็ ก็เห็นแล้วว่า igbt ส่วนนี้ ไม่มีตัวช็อตอ่า มันก็จะมีอีกอยู่ ส่วนใหญ่ก็สามตัวนี้เนี่ยหนึ่ง เนี่ย เนี่ย สามสี่ตัวนี้อ่าหนึ่งสองสามสี่นะ แล้วก็วัดดูเหมือนกันก็วัดขา อ่า ขาเนี้ยกับขาเนี้ยคือขาสองกับสามเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยในสี่ตัวนี้ครับก็วัดเหมือนกัน วัดดูเบื้องต้นนะ ว่ามันมีตัวไหนขึ้นผิดปกติไหมอย่างนี้นะครับ อ่าเขาตั้ง R คูณหนึ่งเหมือนเดิม อ่าก็ อันนี้อ่าไม่ขึ้นนะครับเนี่ย เนี่ย ไม่ขึ้น อ่าขึ้นเนี่ยโอเคนะเนี่ยฮะเนี่ย อันนี้ ขึ้น ส่วนตัวนี้ อ่าไม่ขึ้นก็โอเคตัวนี้ อ่าขึ้นเห็นไหมครับ เข็มมันจะขึ้นสุดเลยตัวนี้นะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขึ้น เขาแสดงว่าตัวนี้เบื้องต้นนะคือช็อตแล้ว อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ ก็วัดเบื้องต้นดู ขึ้นก็ถือว่าผิดปกติอยู่นะครับ อ่า แต่บางทีมันจะอาจขึ้นจากตัวนี้ก็ได้เราต้องถอดตัวนี้ดูก่อนนะครับ อ่าถอดตัวนี้ดูก่อนนะตัวนี้มันจะเป็นเบอร์อ่า อ่าสำหรับตัวนี้จะเป็น igbt เบอร์ เอฟ จี ดี สี่ห้าสามหกนะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกมา วัดข้างนอกดูครับ นะ เพราะว่าเราวัดในวงจรเบื้องต้นนี่คือช็อต อ่าเราจะวัดข้างนอกดูว่า มันยังช็อตอยู่ไหม อ่าที่ถอดก็ไม่ยากนะเหมือนเดิมนะก็ใช้ตะกั่ว ตะกั่วจิ้มเข้าไปเลยครับเชื่อมให้มันร้อน เดี๋ยวเราจะวัดดูอีกทีนะฮะ ถอดออกมาแล้ว วัดดู เห็นไหมครับช็อตนะครับขึ้น สลับข้าง อ่า ทีนี้เราก็จะวัดดูตัวนี้ว่ามันยังช็อตอยู่ไหม อ่าเผื่อมัน อาจจะพ่วงมาถึงกันได้นะครับ อ่าขึ้นก็ ดูอีกด้านหนึ่งมันจะขึ้นไหม อ๋อยังขึ้นอยู่นะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นไดโอดนะเพราะว่าสัญลักษณ์เป็น ดี นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาวัดด้วยครับ อ่าโอเค ดูนะ ปกติตัวนี้มันต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่าขึ้นใช่ไหมครับ นี่ก็แสดงว่า เป็นไดโอดนะเป็นไดโอดไดโอดมันช็อตแล้วครับ นี่ อ่า ไม่ได้แล้วแสดงว่า อ่าเบื้องต้นคือ เราจะเห็นแล้วว่ามีสองตัวนี้ที่ใช้ไม่ได้ครับเนี่ย อ่าสำหรับไดโอดตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ เอส เอฟ สิบ เอ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับก็สิบแอมป์สี่ร้อยโวลต์นะครับอ่าเราจะ เอามาใส่สองตัว นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะวัดเปรียบเทียบให้ดูครับ อ่าไดโอดสองตัวนี้ว่ามันแตกต่างกัน ไหมนะครับเนี่ย เนี่ยตัวที่ใช้ได้นะครับเนี่ยจะขึ้นใช่ไหมครับ อ่า พอกลับข้างนี่จะต้องไม่ขึ้นใช่ไหมครับนะไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้นะ อ่าขึ้นนะครับ นี่ถ้าอยากเราเห็นชัดก็ ตั้งมิเตอร์ขึ้นมาสูงๆแล้วก็วัดดูอ่า นี่เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างนะเนี่ยเนี่ย ส่วนตัวที่ใช้ได้นะครับขึ้นขึ้น อันนี้จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยส่วนอีกตัวหนึ่งก็ igbt อ่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้มันขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้น อ่าขึ้น อ่าแต่ตัวนี้ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อ่าไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ดูซิว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำความสะอาด อ่า เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปครับตอนนี้ ทีนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ ไม่ยากครับก็ กว่าเข้าไปเลย เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ กดลงอย่างนี้ครับ ใส่ทุกตัว อ่าโอเค อ่าเสียบปลั๊กอ่านะฮะ อ่าแล้วก็ตั้งมิเตอร์ที่ สองร้อยห้าสิบ อันนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มไว้เลย ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูว่าไฟจะสวิงลงไหม ขึ้นแล้ว นะครับเห็นไหมครับไฟนิ่งแล้ว เนี่ย เนี่ย พอไฟนิ่งลักษณะแบบนี้ก็น่าจะโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างหน้าว่า มีภาพออกไหมนะ อ้าว นะไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณว่างั้นนะครับ เดี๋ยวจะต่อ กล่องเข้าไปดูว่ามันจะใช้ได้ไหม อ่า ก็ ปรากฏว่ามีภาพเป็นปกติแล้วครับ เนี่ย แล้วก็จะทำการเปิดทดลองดูสัก สามสิบนาทีนะฮะดูซิว่าจะมีอาการแทรกซ้อนไหม ก็สรุปตัวเสียว่าเราได้เปลี่ยน igbt เบอร์ เอฟ จี ดี สี่ห้าสามหก หนึ่งตัวแล้วก็ เอส เอฟ สิบ เอ สี่ร้อยนะฮะเนี่ยอย่างละตัวนะฮะเข้าไปใน บอร์ดบอร์ด Y ตัวนี้ครับเนี่ยฮะก็ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีปัญหา ส่วนใหญ่ที่พบก็จะเสียสองตัวนี้ครับ เป็นจุดอ่อนเลยก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ